สวัสดีครับผมพี่น้องตอนเช้าๆครับผม เช้านี้ก็สิพาพี่น้องมาหายามบ่วงคือเก่านะครับ ลงคลิปลงหยังก็บ่ได้ลงต่อเนื่องจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ยากงานยากหยังนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ บรรยากาศตอนนี้เช้าๆก็หนาวครับผม ตะเว็นใกล้จะขึ้นแล้วครับผม ประมาณ จะ6 โมงแล้วครับเรียกประมาณอีก5 นาทีครับผมจะ6 โมงนี่นะครับ เวลาประมาณอีก5 นาทีจะ6 โมง ตอนนี้ก็ตี 5กว่าครับอีกประมาณ3-4 นาทีจะ6 โมงแต่ว่าฟ้ามันยังมืดอยู่ครับ เกือบลืมเอาหมอแบตมานำครับผม ตะเว็นนี่แจ้งขึ้นอยู่แต่ว่า เมื่อวานนี้ได้มาใส่บ่วงที่ไม่ครับเมื่อวานนี้ ตะเว็นนี่สางขึ้นแล้วแต่ว่ายังมืดอยู่ครับผมหนาวบรรยากาศหนาวๆครับผม จักหนูจะออกบ่ออกผมเลยมาใส่บ่วงถิ่มไว้ครับผมตอนนี้ก็พาพี่น้องมาหา ยามบ่วงเก็บบ่วง มาลุ้นไปนำกันว่าจะหมานบ่หมานครับเช้านี้ ตอนใส่ก็บ่ได้ใส่พี่น้องเบิ่งครับ ตอนมื้อนี้จะไปอยู่จะไปใส่อยู่เดี๋ยวจะใส่พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ มาลุ้นมื้อนี้ไปนำกันครับผมมันจะหมานบ่หมาน ใส่บ่วงถิ่มไว้ก็ประมาณนัก40กว่าหลังนะครับผม ค่ำๆเลิกงานมาค่ำๆก็บ่ได้ใส่นะครับ บ่มีเวลาใส่พี่น้องเบิ่งฟ้าวใส่อย่ามันบ่มี เห็นหุงใส่มาลุ้นตอนเช้านำกันเลยครับผม ว่าจะหมานบ่หมานเช้านี้นะครับผม จะพอได้ไปเฮ็ดกินเฮ็ดง่ายบ่เฮ็ดจั่งใด เช้านี้ ติดตามไปนำกันครับผม ครับบ่วงใส่น้ำมันคันเทนาไปครับ คิดว่าจะมีหนูอยู่แต่มันสิมันติดๆบ่เฮ็ดจั่งใด นี่หลังหนึ่งครับ นี่น่าต่ำอยู่แต่บ่ติดครับผมพี่น้อง บงซิ่งครับผมบงซิ่ง ใช้บงซิ่งนะครับผม หลังแรกไม่มีอะไรเลย ฝั่งทางนี้มีหยังติดบ่ ขวยที่อยู่นี่นะครับ คุณขวยมัน โอ้มีแนวแนวต่ำอยู่ครับ เสียงว่าหนูออกมาอยู่ บ่ติด คุณครับว่ามันอยู่ในหูคือเก่าบ่จังได๋ เอ้ย คือบ่ติด นี่กับหูมันน่ะ ห้อยยันขวยออกมาใหม่ๆอยู่โอ้ย เรียนต่ำ คุณครับ หูมัน นี่ก็ใส่ไว้ทางข้ามพุ่นนะ บ่ติดอยู่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ โอ้ติดแล้วติดแล้วติดแล้วพี่น้อง ติดแล้วนี่นี่นี่โอ้ เบลอเลยเบลอเลย ตัวบักใหญ่เลยครับ ใช่ละบ่วง บ่วงผมดิ เออ ติดแล้วครับผมติดแล้วโอ้โหตัวบักใหญ่เลยครับผม โอ้โห นี่ครับโอ้บ่วงอยู่พุ่นโอ้วันบ่ติด ผมใส่ดักไว้นี่นะครับอ้อมนี่เลยติดอีหลี โอ้ มันมานพี่น้องเอ้ย บ่หลุดครับรุ่นนี้ครับบ่มีหลุดครับบ่วงซิ่งครับผมบ่วงซิ่ง มันมานแล้วพี่น้อง ลวดหลายเส้นครับผมว่ามีหลุดครับรุ่นนี้ นี่ ครับผมเห็นว่าครับ มันมานแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวบักใหญ่ครับผม โอ้ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ โอ้โห เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ ตั้งกล้องพี่น้องมึงนะกัน นี่ครับผมพี่น้องเห็นไหมครับ โอ้โห ตัวเบลอเลยครับป๊าดพี่น้องเอ้ยพูดนะ พูดนะตัวบักงี้ครับผม พูดนะเห็นไหมครับ โอ้โห บักงี้เลยครับ ติดบ่วงซิ่งครับบ่วงซิ่ง นี่ครับผม พี่น้องโอ้โหแต้มแรกครับบักไงเลยครับผม ไงก็แขนนี่ครับผมแต้มแรกแต้มแรก ขออนุญาตตัดเขียวด้วยครับ เราต้องตัดเขียวก่อนเพราะว่า กันมันกัดเท่านำ คิดว่าพอติดแล้วขวยเป็นไดคักขึ้นยัง นี่ครับผม ตัดเขียวออกน้ำครับ ใส่ถุงก้อนค่อยว่าได้เพราะว่า โอ้ตัวใหญ่ครับผม ใส่หยากโอ้โห เรียบร้อยครับผมแต้มแรกครับผม มันมานพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม แต้มแรกครับผมแต้มแรกบักใหญ่เลยครับผม สุดยอดเลยพี่น้องเลย แต้มแรกครับผม มันมานแล้วครับ ใส่ไงครับผมใส่ไงพวกนี้ประมาณ2 โลเลยครับผมโอ้ย โอเคครับผมไปลุ้นน้ำกันต่อครับผม เรียบร้อยครับผมไม้นี่ครับผม ในหลังเดียวครับโอ้ยใส่บิ๊กเลยครับ ใส่ไงเลยครับ พี่น้อง อุ้ยบักไงครับ สุดยอดครับ โอ้ย เอาไปลุ้นน้ำกันต่อครับ ใส่ถิ่มไว้น้ำมันหมองให้หน้าครับหมองละหาหลังหกหลังครับผมพี่น้อง ย่างอ้อมใส่หน้านี่เมื่อกี้ผมใส่พี่ครับ ใส่หมองถิ่มไว้หมองละหาหลังหกหลังครับ ใส่อ้อมไปพี่ครับ รุ่นไปน้ำกันครับผม เอามานแล้วครับเช้านี้ จะได้เพิ่มอีกจักตัววะจังไหนไปครับ ยังติดบ่ บ่ได้เพิ่มอีกจักตัวบ่ มีอย่างพันเลยครับ นี่เป็นหนูหน่อยบ่อย่างนี้ บ่พันเลย พันบ่วงเลยครับ มีตัวเดียวบ่คือจังได๋ คือใส่ใหญ่ไปหลายหม่องอยู่ บรรยากาศเช้าๆครับตะเวนขึ้นแล้วครับผม ยามบ่วงบ่ได้เครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ย นี่ก็ซื่อๆอยู่ ทางนี้บ่มีหนูบ่คือจังได๋ ใส่น้ำให้หน้าไปนี่ครับ บรรยากาศเช้านี้ก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย เอ้ย หนูน้อยมันพันบ่วงอย่างเดียวครับ ยามมาหลายหลังแล้วดิ บ่ติดแหม มีแต่พันบ่วง ส่วนหนักมีแต่หนูใหญ่ละติด หนูน้อยพันบ่วงเบิด บ่อยู่ โอ้ย ตอนมันหลุดก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง แล่นตามบ่วง โอ้ยนี่หลังนี้ก็บ่พัน เก็บบ่วงมา หลายเติบแล้วครับผมพี่น้อง บ่ติดเลยครับ ได้ตัวเดียว เดี๋ยวอีกหมายหนึ่งครับ10กว่าหลังครับผมอีกหมายหนึ่ง ประมาณ10กว่าหลังเดี๋ยวพาพี่น้องไปยามครับ ลุ้นนำกันครับผมว่าจะหมานบ่หมานหมายนั้น ถือว่าไข่แน่อยู่ครับแถวนี้สงสัยสิมีหนูตัวเดียวครับผมเป็นหนูโทนบ่ตัวใหญ่ครับผม เป็นหนูโทนนะผมว่านี่ตัวใหญ่ดี ลุ้นนำกันครับผม พี่น้องว่าจะหมานบ่หมาน มี10กว่าหลังครับผม ผู้เฒ่าครับผมพี่น้องคน มาหยังนี่พ่อ ควายมันลามบ่
มาเลี้ยงควายเนาะ
โอ้นี่ผู้เฒ่าเพิ่นมาเลี้ยงควายแต่เช้าๆครับผมพี่น้อง ถามซื้อหนูว่าซั่นโอ้ยถ้าได้ออมอยู่
ขายจ้อย
บ่ขายจ้อย <laughs> เออ
ขายเบิดแล้วบ่ลอตเตอรี่
เบิดแล้วลอตเตอรี่ขายไปแล้ว เดี๋ยวไปหายามบ่วงต่อครับผม ให้ผู้เฒ่าเพิ่น เลี้ยงควาย ไปแล้วครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่น มาเลี้ยงควาย เพิ่นก็ยามเพิ่นก็ ถามซื้อหนู เอาก็ไป ว่าสิไปเฮ็ดเมนูสู่พี่น้องกินแล้วครับไป ยามหนูนำกันต่อครับผม เสียใหญ่ นี่นะครับ หมานอยู่ตัวหนึง เฮ็ด ขัวแซ่บๆตัวนี้
ผมครับ
ไปใส่นั่นน่ะ
ไปรักของผมเจ้าของ
<laughs> รักของเจ้าของโอเคครับ
ครับ
เสียใหญ่เพิ่นไปแล้วครับพุ่นน่ะ ไม้ใกล้บ้านครับผมไม้ใกล้บ้าน ไม้นี่ก็เป็นไม้ข้างสาข้างคลองครับผม เป็นสาหมู่บ้านครับผม ใส่ผมใส่อยู่ข้างหลังผมครับ ลุ้นนำกันครับผมว่าจะหมานบ่หมาน10กว่าหลัง หมายนี่กับหมายข้างคลองนี่ครับ มาหาหมุนใส่น้ำนี่นะครับ หมองใส่บ่ค่อยมีครับแต่มื้อแลงสิไปทางไกลอยู่ ไป หาใส่ออกทางไกลในจังหน่อยครับ ว่าจะหมานบ่หมาน นี่ก็เรียกเวียกเรางานแล้วได้ใส่บ่วงตลอดนะครับ เบิ่งสิได้เพิ่มจักโตบ่ครับ บ่มีหยังผ่านเลยพี่น้องเอ้ย บ่วงผมก็ได้ เฮ้ย บ่ติดบ่ไม้นี่ คือเป็นแต่ติดอยู่ บ่ได้เติมกันแน่บ่ ใกล้บ้าน โอ้ยผ่านก็บ่ผ่านครับผม บ่ผ่านเลยไม้นี่ บ่มีหนูบ่หรือจั่งใด เอ้ยฮะ
หมันอยู่บ่ครับหมันอยู่บ่
หมานตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มันใส่เดี๋ยวนี้
นี่ดิ
ใส่ให้เบิ่งตัวหนูเนี่ยเป็นหยัง
<laughs> ดี
ป๊าดคักคักคัก
<laughs>
ไปยามบ่วงให้เจ้ามาบ่ครับ โอ้แจ๋วแจ๋ว ซ่องหยังเนี่ยครับซ่องหยังเนี่ย
ออกกำลังกายบ่
แม่นครับซ่องหยังเนี่ยครับซ่องหยังก่อน
ฮะ
ซ่องหยังก่อนครับซ่องหยังก่อน
ซุปเปอร์นายพาลุย
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด
<laughs> เมนูหยังครับผมพี่น้อง มีหยังครับท่าน
โอ้ยออมขมๆเหรอเนาะ
แม่นว่า
เฮ้ย
ที่เด็ดเลย
ที่เด็ดเลยออมขมๆเลย
เอ้ยตัวเดียวก็แซ่บ
โอ้ยตัวบักใหญ่เนาะพุ่นอ่ะ มึงเนี่ยพุ่นอ่ะ โทษใหญ่เลย
<laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่
บอกแล้วที่เด็ด100%
มื้อแลงไปบ่มื้อแลง
โอ้ยจัดหนัก
มื้อแลงไม้เด็ดบ่
หมายเด็ดเลยมาเลี้ยงนี่
แม่นบ่
จังๆเลย
เออ ครับ พานไส้ครับพานไส้
ของแท้
ครับเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย คักหลาย เดี๋ยวเฮ็ดเมนูแซ่บๆเนาะขมๆเนาะ
โอ้ยออมขมแล้วใส่ผักกระเดา แซ่บ
เขาท่าอยู่
นี่แหละ
เมนูครับผมพี่น้องบัดนี้ตำเครื่องครับ ลูกขนเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับตัวหนูครับอุ้ยสุดยอดหลาย ตัวหนูบักใหญ่เลย พริกครับ
เนาะพูดนะโอ้ย กินเขาเอเล่เลย
มันคักบ่
บ่ใส่นี่เลยไปเทศทิมบ่เป็นหยัง พูดนะ
มันคักบ่
โอ้ยพูดนะโอ้ยมีลูก หนูไม่ลูกอ่อน ทำให้เขาดราม่า
หนูมันครับหนูแม่ครับหนูแม่ ตัวบักใหญ่ครับ
โอ้ย
สุดยอดว่ะ
สุดยอดเลยนะ เฮ็ดให้เห็นสดๆเลยครอบครัว นี่ได้มาเราเฮ็ดกินตามภาษา
ที่เด็ดครับ ไทบ้าน พ่อครัวครับ
ไม่
สุดยอดครับพ่อครัว
สุดยอดบอกไว้เลยกินนี่จะถามหาทาง
นี่
พ่อครัว
ทีเด็ดว่ะ เมนูหากินยากเนาะ
โอ้ย
อีสานบ้านเฮา โอ้ย ดีครับพี่น้อง
เพีย เพีย เครื่องเพีย โอ้ย ตำเพีย เพีย ตำ
ป๊าด เต็มหม้อเลยเนาะ
พุ่นน่ะ ผักกะเดาก็มีมันเอ้ย
เครื่องครับพี่น้อง โอ้ย กุ๊กครับ
นี่
กุ๊กไส้ กุ๊กไส้
สั่งมาจากญี่ปุ่นหมดนี่เนี่ย
เบ้ย พันไส้
เออ
ปรุงสดๆเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เมนูเด็ดครับ อ่อมหนู เป็นจั่งใด ไทบ้านบ่ท่าน
โอ้ย สุดยอด
สุดยอดเลยบ่
ครับ เอาแบบมัน
ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ โถ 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 โถ
บ่เป็นหยัง เราใส่น้ำอยู่
แม่นบ่
แม่น วิธีการปรุงมันต้องปรุงพอดีเลย บ่ต้องปรุงต่ออีก
แม่นบ่
แม่น
พี่น้องเอ้ย แบบบ้านๆ
ปรุงครั้งเดียว
ของแท้เลย
ใส่รสดีนำจักหน่อยเพื่อความนัว
มันเป็นสปอนเซอร์มันนี่
โอ้ย แซ่บเลยบาดนี้
ใส่คือเก่า
มา เดี๋ยว
บอบ เบ้ย
แบบบ้านๆเฮาเลย
แก้ว โอ้ย อายขึ้นแล้วครับผมพี่น้อง สุดยอดเลย หอมทวน ไอหอมขึ้นแล้วครับ กลิ่นหอมหวนเลยบัดนี้ เมนูบ้านๆครับ ใส่มาเฮ็ดกินครับผมพี่น้อง ผู้เฒ่าตามซื้ออยู่บ่ขาย มีเฮ็ดกินก่อน เทรุ่นไว้แบ่งให้เพิ่นกินโลด บ่ต้องขายให้เพิ่นดอก แบ่งให้เพิ่นกินซื่อๆโลด แม่นบ่เพื่อน เฮ้ย เสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โห เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย เอาเทลงบัดนี้
ใส่เลยบ่
เทโลด คักหลาย
มีแต่ตอนหนูล้วนๆเลย
ผักหน่อยๆ หนูหลายๆ
หนูหลายๆ ผักหน่อยๆ
คัก โอ้ย มารอกินนำกันครับผม เฮ้ย ทีเด็ด มามามาพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันครับผม
โอ้ย
อ่อมหนู
น้ำอย่างครึ่ง
สุดยอด สุดยอดครับ นี่เลย อ่อมหนู อื้อหือ เอา จัดการมาซะ
เป็นไง
ที่เด็ดเด้
โอ้ย
เอาคำยังไงพี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ ผักกะเดาพร้อม
ผักกะเดาพร้อม
แซ่บครับ
บ่แซ่บจั่งใด สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นพุ้นเนาะ
ปั๊บ ทีเด็ดป่ะ
ครับ แซ่บ บอกตรงเลย ผักกะเดา หมดเลย
ข้าวเช้าป่ะเนี่ย
ข้าวเช้า
บ้า บ่ขมเด้
มันก็ของแซ่บ
แม่นบ่
แม่น ผักกะเดา อย่างผม บ้านเฮาจั่งกิน เขาเจ้ากินจั่งซี้ล่ะ ผมหูดเลย
คำใหญ่ๆ ผักกะเดา เอาคำนี้แซ่บๆ ขอได้นี่
โอ้เลย
ตับครับ ตับหวาน
คาราบาวจักหน่อยก่อน
แก้ข้าวบ่
ปาด เดี๋ยว
เต็มถาดเลยครับ สุดยอด หามาเฮ็ดกินครับ
นี่กินเช้า ยามมื้อเช้าพอดี
ข้าวเช้าครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าเด้อ อ่อมหนูครับ อ่อมหนู คำโจ๊ะ
เดี๋ยว เบิ่งเลยล่ะ เดี๋ยว
สุดยอด เมนูที่คนหากินยาก หนู กว่าสิได้มา
เนาะ
ได้มาผู้เฒ่าก็สิญาดเอาเนาะ <laughs> กว่าสิได้มาผู้เฒ่าก็ญาดเอาพี่น้องเอ้ย ตามซื้อบ่ขายครับ บ่สิให้เพิ่นซื้อๆ อยู่ดอก เจ้าของกินก่อน ครับ คำยังไง
คำใหญ่เลย
อุ้ย คำยังไงเลย โอ้ย ใส่แม่
คักบ่
ใส่แม่ สุดยอดเลยป่ะนะ พูดอะ คำใหญ่เลย
จังเลย เรื่องความ
โอเคครับผม พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับที่นี่ขอตัวกินก่อนนะครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ